อ้าย อ้ายรับไม่ได้มา รับไม่ได้ครับพี่น้องครับ กำหมัดแน่นจุกอกกรีดกรีดกรีดกรี๊ดสิกรีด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  นี่ นะครับนี่มีข่าวเผยว่าเงิน คลังในประเทศสูงสุดในประวัติศาสตร์เก้าล้านล้านบาท แอดมินเรียกถูกก็แบบไม่รู้ หน่วยหลัก เวลาจำนวนเงินเยอะๆเนี่ยมันเรียกไม่ถูกมันเรียกอะไรมันเรียก เก้าล้าน ล้านล้านบาทหรือเปล่าไม่รู้ นะ เออ สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับอันดับสิบสามของโลกเลย เนี่ยฮะแล้วจะไปเป็นแบบศรีลังกาได้ยังไง ใช่ไหม ลุงตู่ไม่ได้โกงแม้แต่บาทเดียวอ่ะ เออ นะ แกเนี่ยมีวิสัยทัศน์ vision บริหารประเทศให้มั่นคั่งมั่นคงยั่งยืนเห็นไหม เออมั่งคั่งมั่งคงมั่นมั่น พูด ลิ้นพัน มั่นมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนอ่า ตามยุทธศาสตร์ชาติ นะ ถ้าไม่ใช่ลุงตู่ประเทศไทยเรามันจะเป็นอย่างนี้ไหมฮะมันจะมั่นคั่งมั่งคงยั่งยืนไหม มันก็คงเป็นแบบศรีลังกานั่นแหละ นะฝักใฝ่อเมริกา น้ำมันก็หาซื้อไม่ได้เขาก็ไม่ขายให้เราตอนที่รัสเซียเขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าถามหาจุดยืนของแต่ละประเทศอะนะโดนอเมริกาบีบอะ ถ้าไม่ใช่ลุงตู่นะ เราเราก็จะเป็นแบบว่าไปยืนข้างโปรอเมริกาแล้วแล้วแล้วรัสเซียเขาก็จะประกาศให้ไทยเป็นศัตรู แล้วเป็นไงครับ ถ้าประกาศให้ไทยเป็นศัตรูเป็นยังไงฮะ ปุ๋ยไม่มีเข้ามาแน่นอนครับ ปุ๋ยจะแพงยิ่งกว่านี้ นี่ขนาด ขนาดไม่ใช่ศัตรูกันนะ เออ ก็ยังแพงขึ้นเลยแต่ถ้าไม่ศัตรูกันนะ ปุ๋ยต้องนำเข้าจาก รัสเซียนะครับปุ๋ยยูเรีย วัตถุดิบอ่ะ เออ โอ้โหแพงยิ่งกว่านี้อีกกระสอบไม่แน่กระสอบนึงก็จะสี่ห้าพัน แล้วข้าวของก็ยิ่งจะแพงกว่านี้อีก น้ำมันก็ยิ่งจะแพงกว่านี้อีก นะเพราะว่าเป็นศัตรูกับซาอุอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มซาอุกลุ่ม ยู เอ อี เขาก็ไม่ขายให้ นะครับ เออ นะ เนี่ย ล่าสุดอเมริกาก็มาชื่นชมไทยอีกเห็นไหม เออ เก่งขนาดไหนลุงตู่เนี่ยนะครับบริหารถ่วงดุลอำนาจได้อย่างดีเยี่ยมขนาดเนี้ย นะอเมริกาก็ชื่นชม รัสเซียก็ชื่นชมจีนก็ชื่นชม ญี่ปุ่นก็ยังให้กู้เงินอีกโอ้ เออแอดมินแต่แอดมินงงนะทำไมเงินคงคลังเยอะทำไมไม่ออกมาใช้ทำไมต้องไปกู้เขา เออ อันนี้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 ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เงินคงคลังเยอะแต่ทำไมต้องกู้วะ ก็งงเหมือนกันนะหรือว่าเครดิตดีก็เลยให้กู้ได้เอ๊ะหรือมันเป็นลักษณะของแบบ ยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับก็นั่นแหละนะ เออถ้าเครดิตไม่ดีเขาคงไม่ให้กู้หรอกใช่ไหม มันก็คงจะล้มละลายอ่ะ นะ เงินทองคำประเทศไทยก็ซื้อมาเยอะมากอันดับโลกเหมือนกัน นะครับ โอ้แต่ไม่อยากจะนึกสภาพครับถ้าสมัยหน้าไม่ใช่ลุงเนี่ยนะ แล้วมาไอ้ ไอ้พิธาได้เป็นนายก ไอ้หญิงหน่อยได้เป็นนายกไอ้อุ้งอิงได้เป็นนายกเนี่ย แอดมินคิดว่าประเทศไทยน่าจะลุกเป็นไฟยิ่งกว่าศรีลังกาอีกแอดมินว่า นะ เออ นะครับอ่ะแต่ก็อย่างว่าแหละคนไทยมัน ไม่รู้ตัวนะครับ ไม่ใกล้เกลือกินด่าง นะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับเป็นพวก ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา นะพ่อแม่ พ่อมันก็หนีอามันปูอีปูก็หนีก็ยังจะเลือกมันนะนะ อ่ะก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ